LINE MAN Wongnai เบื้องหลังการควบรวมกิจการครั้งประวัติศาสตร์ ในวงการฟู้ดเดลิเวอรี่ไทย นี่ไม่ใช่แค่การร่วมมือกันของสองบริษัท แต่คือการเดิมพันครั้งสำคัญที่สุดในวงการเดลิเวอรี่ สวัสดีค่ะทุกคน เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมอยู่ดีๆ LINE MAN และ Wongnai ถึงตัดสินใจควบรวมกิจการกัน อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้สองแพลตฟอร์มดาวรุ่งของไทยต้องจับมือกัน และการตัดสินใจในครั้งนั้น คือจุดเริ่มต้นของการสร้างอาณาจักรใหม่ หรือเป็นแค่การรวมตัวกันเพื่อความอยู่รอดในสมรภูมิที่ดุเดือดกันแน่ วันนี้ดิฉันจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังการควบรวมกิจการครั้งประวัติศาสตร์นี้กันค่ะ ย้อนกลับไปในยุคที่ธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี่กำลังเริ่มต้นและเติบโตในไทย ลองจินตนาการถึงภาพร้านก๋วยเตี๋ยวเล็ก ๆ ที่เปิดมานานหลายสิบปีในกรุงเทพนะคะ แต่ละวันเจ้าของร้านต้องวุ่นวายกับการรับออเดอร์จากลูกค้าที่โทรเข้ามา และคอยจัดส่งด้วยตัวเอง หรือจ้างคนส่งของในพื้นที่ จนกระทั่งมีแพลตฟอร์ม Delivery เข้ามาเป็นตัวช่วยทำให้ร้านเล็ก ๆ เหล่านี้สามารถขยายฐานลูกค้าได้อย่างก้าวกระโดด ในตอนนั้นตลาด Delivery ในไทยกำลังเติบโตอย่างร้อนแรงค่ะ ผู้เล่นหลายรายต่างพยายามสร้างแบรนด์และช่วงชิงส่วนแบ่งการตลาดกันอย่างดุเดือด LINE MAN ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม Delivery ที่เกิดจากแอปพลิเคชัน LINE ที่คนไทยใช้กันอยู่แล้ว ก็มีจุดแข็งเรื่องระบบที่ใช้งานง่าย และเครือข่ายคนส่งอาหารที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ ส่วน Wongnai ก็เหมือนเป็นคัมภีร์สำหรับนักชิม มีฐานข้อมูลร้านอาหาร และรีวิวที่แน่นปึก เป็นแหล่งข้อมูลที่ลูกค้าไว้วางใจมาโดยตลอด แต่แล้วสงครามก็เริ่มต้นขึ้นจริง ๆ เมื่อมีผู้เล่นยักษ์ใหญ่จากต่างชาติเข้ามาในตลาดค่ะ GrabFood และ Foodpanda เข้ามาพร้อมกับเงินทุนมหาศาล และกลยุทธ์ที่เรียกว่า เผาเงิน ซึ่งก็คือการทุ่มเงินเพื่อทำโปรโมชั่นลดราคา แจกโค้ดส่วนลด และให้ค่าตอบแทนพิเศษกับคนขับอย่างไม่มีจำกัด เพื่อดึงดูดทั้งลูกค้าและคนส่ง ให้มาอยู่กับแพลตฟอร์มของตัวเองให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ ตลาดฟู้ดเดลิเวอรี่ในไทยจึงกลายเป็นสมรภูมิเดือดไปโดยปริยายค่ะ การแข่งขันไม่ได้อยู่ที่การให้บริการที่ดีที่สุดอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสงครามเงินทุน ระหว่างผู้เล่นท้องถิ่นกับยักษ์ใหญ่ระดับโลก การมาถึงของคู่แข่งที่ทุ่มเงินแบบไม่อั้น สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อ LINE MAN และ Wongnai ซึ่งเป็นบริษัทของคนไทย ทั้งสองต่างก็ต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งสำคัญ ที่จะต้องตัดสินใจว่า เราจะสู้ต่อไปอย่างไร ในเมื่อคู่แข่งมีกระสุนที่มากกว่าเราหลายเท่าตัว การเติบโตและการทำกำไรเริ่มไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้ว และนี่เองค่ะ ที่กลายเป็นชนวนที่จุดประกาย ให้เกิดการพูดคุยครั้งสำคัญที่สุดระหว่างสองบริษัท ว่าเราจะยอมแพ้ให้กับยักษ์ใหญ่จากต่างชาติ หรือจะรวมพลังกันเพื่อสร้างอาณาจักรที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และพร้อมที่จะสู้กับพวกเขาในระยะยาว การตัดสินใจในครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นเรื่องของความอยู่รอดในตลาดที่ไม่มีใครยอมใครอีกต่อไปแล้วค่ะ หลังจากการแข่งขันในตลาดฟู้ดเดลิเวอรี่เริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ LINE MAN และ Wongnai ซึ่งเป็นผู้เล่นท้องถิ่น ก็เริ่มที่จะใช้จุดแข็งของตัวเองในการสู้กับยักษ์ใหญ่จากต่างชาติค่ะ LINE MAN ได้ใช้ประโยชน์จากฐานผู้ใช้งาน LINE ที่มีอยู่มากมายในไทย พยายามขยายเครือข่ายไรเดอร์ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อให้ลูกค้าสามารถสั่งอาหารได้สะดวกและรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ที่สุด ในขณะที่ Wongnai ก็ทุ่มเทอย่างหนักกับการสร้างฐานข้อมูลร้านอาหารที่ครอบคลุมมากที่สุดในประเทศ พวกเขาไม่ได้มีแค่ข้อมูลร้านอาหารนะคะ แต่ยังสร้างชุมชนนักชิมที่เข้ามาให้คะแนนและรีวิวกันอย่างจริงจัง ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นจุดแข็งที่ทำให้ลูกค้าไว้วางใจมาโดยตลอด
แต่ในขณะที่ผู้เล่นไทยกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคง ผู้เล่นจากต่างชาติอย่าง GrabFood และ Foodpanda ก็เดินหน้าในเกมของตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า เผาเงิน ซึ่งฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ มันก็คือการทุ่มเงินจำนวนมหาศาลไปกับโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆ การแจกโค้ดส่วนลดค่าส่งฟรี และการให้ค่าตอบแทนพิเศษกับไรเดอร์ เพื่อดึงดูดทั้งลูกค้าและไรเดอร์ให้มาอยู่กับแพลตฟอร์มของตัวเองให้ได้มากที่สุด ซึ่งกลยุทธ์นี้เองที่สร้างแรงกดดันอย่างมหาศาล ต่อการเติบโตและการทำกำไรของทั้ง LINE MAN และ Wongnai ค่ะ
ดิฉันได้มีโอกาสฟังบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารของทั้งสองบริษัทในตอนนั้น พวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า การต่อสู้ในช่วงนั้นเป็นเหมือนสงครามที่ไม่มีวันจบ เพราะคู่แข่งมีเงินทุนมหาศาลที่พร้อมจะทุ่มเข้ามาได้เรื่อยๆ ซึ่งต่างจากบริษัทของคนไทยที่ต้องคำนึงถึงเรื่องการทำกำไรและความยั่งยืนของธุรกิจ การแข่งขันที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาต้องกลับมาคิดทบทวนว่า จะสู้ในเกมที่ตัวเองเสียเปรียบไปเรื่อยๆ หรือจะหาทางออกใหม่ที่สามารถพลิกเกมได้ การสลับมุมมองไปดูปัจจัยทางเศรษฐกิจในช่วงนั้น จะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้นค่ะ ตลาด Delivery เติบโตเร็วมากก็จริง แต่ในขณะเดียวกัน การแข่งขันที่รุนแรงก็ทำให้ผู้เล่นทุกรายต้องแบกรับต้นทุนมหาศาล การเผาเงินเพื่อชิงส่วนแบ่งการตลาด เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ แต่สำหรับผู้เล่นที่ต้องสร้างธุรกิจให้ยั่งยืน การต่อสู้ด้วยวิธีนี้ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีในระยะยาว นั่นจึงเป็นจุดที่ผู้บริหารของ LINE MAN และ Wongnai เริ่มมองเห็นถึงความเป็นไปได้ของการร่วมมือกันค่ะ พวกเขามองว่าแทนที่จะต้องสู้กันเองและสู้กับยักษ์ใหญ่จากต่างชาติไปด้วยในเวลาเดียวกัน ทำไมไม่ลองรวมจุดแข็งของทั้งสองเข้าไว้ด้วยกันล่ะ ลองคิดดูนะคะ LINE MAN มีระบบ Delivery ที่แข็งแกร่ง และ Wongnai ก็มีฐานข้อมูลร้านอาหารที่ครอบคลุม ถ้าสองสิ่งนี้มารวมกันจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนค่ะว่ามันจะสร้างพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าตัว และสามารถสู้กับคู่แข่งจากต่างชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีวัฒนธรรมองค์กรและวิธีการทำงานที่แตกต่างกัน แต่ในที่สุดพวกเขาก็เลือกที่จะมองเห็นภาพที่ใหญ่กว่า นั่นคือการสร้างแพลตฟอร์มของคนไทย ที่จะสามารถยืนหยัดสู้กับคู่แข่งระดับโลกได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่จะเปลี่ยนภูมิทัศน์ของธุรกิจ Delivery ในไทยไปตลอดกาลค่ะ เมื่อสองผู้เล่นท้องถิ่นอย่าง LINE MAN และ Wongnai เห็นตรงกันว่าการร่วมมือกันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับยักษ์ใหญ่จากต่างชาติ ทุกอย่างก็เข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ในปี สองพันยี่สิบ ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการถึงการควบรวมกิจการครั้งประวัติศาสตร์ของทั้งสองบริษัท ซึ่งข่าวนี้สร้างความตะลึงให้กับคนในวงการเป็นอย่างมาก เพราะนี่ไม่ใช่แค่การซื้อขายบริษัทธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือการรวมพลังของสองดาวรุ่ง ที่มีจุดแข็งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดของพวกเขา เพราะมันหมายถึงการรวมทุกทรัพยากรเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อสร้างสิ่งที่ใหญ่และแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า ผลลัพธ์ของการควบรวมกิจการครั้งนี้ชัดเจนมากค่ะ บริษัท LINE MAN Wongnai ที่ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ ได้เปลี่ยนภูมิทัศน์ของตลาดฟู้ดเดลิเวอรี่ในไทยไปตลอดกาล พวกเขาได้สร้างแพลตฟอร์มที่ครอบคลุมตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ที่ลูกค้าค้นหาร้านอาหารดีๆ จากฐานข้อมูลของ Wongnai ไปจนถึงการสั่งอาหาร Delivery ผ่านระบบที่แข็งแกร่งของ LINE MAN ได้อย่างลงตัว แน่นอนค่ะว่าการเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้ทำให้คู่แข่งอย่าง GrabFood และ Foodpanda ยอมแพ้ไปง่ายๆนะคะ พวกเขายังคงเดินหน้าแข่งขันอย่างดุเดือด แต่การเกิดขึ้นของ LINE MAN Wongnai ก็ทำให้พวกเขาต้องคิดหนักขึ้น เพราะตอนนี้พวกเขาไม่ได้กำลังสู้กับบริษัทเล็กๆสองรายอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังสู้กับยักษ์ใหญ่ของคนไทย ที่มีฐานลูกค้าและทรัพยากรที่รวมกันอย่างทรงพลัง ทุกวันนี้ LINE MAN Wongnai ได้กลายเป็นผู้นำในตลาด Delivery ไทยได้อย่างสง่างามค่ะ พวกเขายังคงพัฒนาบริการอย่างต่อเนื่อง และพิสูจน์ให้เห็นว่า พลังของการรวมตัวกันเพื่อสู้กับยักษ์ใหญ่จากต่างชาตินั้น เป็นเรื่องที่ทำได้จริง ดังนั้นเมื่อกลับมาที่คำถามสำคัญในตอนต้นว่า การควบรวมกิจการของพวกเขามีเดิมพันที่แท้จริงคืออะไร คำตอบที่ดิฉันได้ก็คือ นี่ไม่ใช่แค่การรวมตัวกันเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการสร้างพลังใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น เพื่อสร้างอาณาจักรที่จะสามารถยืนหยัดต่อสู้ในสังเวียนการแข่งขันระดับโลกได้อย่างยั่งยืน เรื่องราวของ LINE MAN Wongnai จึงเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับธุรกิจไทยทุกประเภทค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าการจับมือกันเพื่อสร้างจุดแข็งและนวัตกรรมใหม่ๆ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราสามารถแข่งขันกับผู้เล่นระดับโลกได้ เพราะในโลกของธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การสู้คนเดียวอาจทำให้เราไปได้เร็ว
แต่การร่วมมือกันต่างหากที่จะทำให้เราไปได้ไกลและมั่นคงกว่าค่ะ
ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ คุณคิดว่าการตัดสินใจควบรวมกิจการในครั้งนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดหรือไม่ และคุณคิดว่าในอนาคตจะมีแพลตฟอร์มจากต่างชาติรายใดเข้ามาแข่งขันในตลาดไทยได้อีกไหมคะ?